มาแล้วครับขบวนห้าหกศูนย์นะ ก็ออกบ้านแฮดมาหกโมงยี่สิบห้านาทีนะ มาถึงตรงนี้หกโมงสามสิบสามนาทีนะก็วันนี้วิ่งเร็วนะวิ่งแปดนาทีเองนะ <laughs> ปกติจะวิ่งเก้าถึงสิบนาทีนะวันนี้วิ่งแปดนะ วันนี้กลับเร็วนะได้ถ่ายนะห้าหกศูนย์นะ แต่เมื่อเช้าตอนมานี่ ตามหลังหนึ่งสามสามนะ ห้าหกศูนย์เอ้ยห้าห้าเก้านะ CSR ห้าหนึ่งศูนย์สามนะทำขบวนห้าหกศูนย์กับแหลมฉบังนะ พอขอรอก็เปิดบีดทักทายนะ